นี่คือ ตำนานต้องสาป ที่ยังไม่เคยถูกลืม
ผมจะเล่าเรื่องหลอน แนวคำสาปโบราณให้ฟัง เป็นบรรยากาศที่ทั้งลึกลับและน่าขนลุกในเรื่องเล่า หีบต้องห้ามแห่งบ้านโบราณ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว มีครอบครัวหนึ่ง ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนเก่าที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ตัวบ้านทำจากไม้สักทั้งหลัง ทว่าถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เพราะญาติผู้เฒ่าหลายคนเชื่อว่า บ้านนี้มีของต้องห้ามซ่อนอยู่ คืนหนึ่ง ลูกสาวคนเล็กของบ้านเดินเล่นในห้องใต้หลังคา แล้วไปพบหีบไม้สลักลายโบราณ ที่ถูกคลุมด้วยผ้าเก่าๆ มีตราประทับรูปยันโบราณเต็มไปหมด เธอไม่รู้ความหมายจึงเผลอเปิดออกด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทันทีที่เปิดฝา เสียงลมวูบแรงผิดธรรมชาติก็พัดทั่วห้อง กลิ่นเหม็นสาบและความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วทั้งบ้าน และตั้งแต่นั้นทุกคืน เธอจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู เหมือนเสียงหญิงชราพูดภาษาที่เธอฟังไม่ออก ญาติผู้ใหญ่เล่าว่า หีบนั้นถูกผูกคำสาปโบราณเอาไว้ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ เพราะภายในบรรจุสิ่งของที่ได้มาจากการบูชายัญ เพื่อความรุ่งเรืองของตระกูล แต่คำสาปคือ หากใครเปิดหีบโดยไม่ทำพิธีสะกดใหม่ คนผู้นั้นจะค่อยๆเสื่อมสิ้นทั้งโชคลาภและสุขภาพ จนวิญญาณที่สถิตอยู่ภายในจะมารับไปเป็นเจ้าของหีบคนต่อไป หลังจากเหตุคืนนั้นไม่นาน เด็กสาวเริ่มซูบผอม มีรอยช้ำตามแขนขา และชอบละเมอพูดภาษาประหลาด ญาติญาติต้องรีบเชิญพระอาจารย์มาทำพิธีปิดหีบอีกครั้ง ใช้ทั้งสายสิญจน์ผ้ายัน และบทสวดโบราณที่สืบต่อกันมา แม้หีบจะถูกปิดสนิทแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้ บ้านหลังนั้นก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะบางคืน ชาวบ้านที่เดินผ่านยังคงได้ยินเสียงเคาะฝาหีบเบาๆ ดังลอดออกมา
ตอนที่สองกระจกส่องเงาแห่งเจ้าจอม มีตำนานเล่าขานกันในวังเก่าราชสำนักสมัยรัชกาลต้นๆว่า ครั้งหนึ่ง เจ้าจอมผู้หนึ่งถูกใส่ร้ายป้ายสีจนสิ้นพระเมตตา นางจบชีวิตลงอย่างน่าสงสารในห้องหับเล็กๆ แต่ก่อนสิ้นใจ นางได้อธิษฐานสาปแช่ง พร้อมกับฝากวิญญาณไว้ในกระจกส่องเงาที่นางใช้ประจำ